ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่หน้าร้านขายกัญชากันหน่อยนี่จะเห็นมากัน
ค่ะ
4 คนคุณผู้ชมชาย 3 หญิง
นี่คือแบบ
1 ขี่รถจักรยานยนต์มากัน 2 คันมาจอดหน้าร้าน
อา
ร้านนี้อยู่ในซอยสามัคคี 51 ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี จะเห็นผู้ชายที่แต่งกายคล้ายกับไรเดอร์งับประตูเหล็กเข้าไปขโมยของข้างในเป็นกัญชาคุณผู้ชมน้ำหนักกว่า 15 กิโลกรัมพร้อมอุปกรณ์การเสพเงินสดอีก 4,000 บาทก่อเหตุเสร็จปั๊บพากันขี่รถจักรยานยนต์หนีไปตำรวจตามไปแกะรอยตามเส้นทางหลบหนีจับคนร้ายมาได้ 3 คนชาย 2 หญิง 1 แล้วก็พาไปค้นห้องพักแถวเมืองทองธานียึดกัญชาได้อีกกว่า 18 กิโลกรัมอาวุธปืนพกสั้น 9 มิลลิเมตร 1 กระบอกผู้ต้องหาบอกจะไปซื้อกัญชาแต่ร้านดันปิด ก็เลยช่วยกันงัดร้านแล้วก็นำของกลางไปแบ่งกันเสพแล้วปืนไปเอามาจากไหนบอกไปเจออยู่ในถังขยะที่ปทุมธานีก็เลยเก็บมา
อืม
ผมลงไปงัดร้านลองงัดร้านครับแต่มันเปิด
ใครเป็นคนงัด
ชนาทิพย์ครับแต่มันเปิดไม่ได้ผมในกล้องก็เห็นผมลงไปดูด้วยนะครับแล้วผมก็เรียกเพื่อนผมกลับมาในกล้องเห็นชัดเลยครับว่าผมเรียกเพื่อนกลับมากวักมือกลับมา แล้วเพื่อนผมก็ไปจอดรถคุยกันครับ ว่าจะกลับบ้านหรือยังไงเพื่อนผมก็ขับบอกว่าให้ไปหลังร้านไปหลังร้านเพื่อนผมก็ขับไปหลังร้านมันก็ลองเอามือลงไปงัดดูครับพอมันเปิดได้เสร็จมันก็เข้าไปแล้วมันจะเห็นเนื้ออยู่ตรงนั้นเลยพี่เนื้อคือกัญชาพี่อยู่ตรงล็อกนั้นเลยพี่เสร็จแล้วพอมันเปิดได้มันก็หยิบตรงล็อกตรงนั้นโยนออกมาโยนออกมาพี่
ก็ไปถามเจ้าของร้านนะคะบอกรู้เรื่องไหมเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าวันนั้นไม่มีใครอยู่ร้านคนแถวนั้นมาบอกเนี่ยมีโจรงัดเข้าไปในร้านนะแล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูด้วยทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปมูลค่ากว่า 100,000 บาทค่ะซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังตามคืนมาได้ไม่ครบเลยนะคะ
กรณีเนี้ยที่เรามารู้ว่าของหายเนี่ยคือเราเปิดเข้าไปในร้านแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย
ของมันหาย
ใช่ค่ะ เราไปเช็คของดูอ้าวทำไมของกูหายทำไมโหลมันแตกกระจายที่พื้นตามรูปที่ส่งให้ไป
อ่า
แล้วก็เดินไปหลังร้านเนี่ย ประตูข้างหลังอะค่ะ มันผิดปกติคือปกติมันไม่เคยเสีย
อืม
ไม่เคยแบบมีรอยแงะอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วที่พื้นที่หลังร้านเนี่ย มีหลอดแก้วที่ในร้านขายอยู่ เป็นท่อนอย่างเงี้ยค่ะ ตกแตกสีน้ำเงินเต็มเลยหนู
เนี่ยก็ตัวผู้ต้องหายังถูกคุมตัวอยู่ที่สภ.รัตนาธิเบศร์นะครับเพื่อขยายผลเพราะยังเหลือเพื่อนร่วมแก๊งอีกคนหนึ่งที่หลบหนีอยู่เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนแล้วก็เรื่องของการลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ